รู้สึกแปลกๆให้วันนี้ เหมือนจะได้ไปทัศนศึกษาแน่ ดูที่นี่ เราจะไปทัศนศึกษากันแล้ว อยากไปมากเลย ไปทัศนศึกษากันดีกว่า ครูบอกให้ไปได้ งั้นลองอะไรล่ะครับ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย เมื่อกี้ฉันรู้สึกว่าฉันหลับไปนะเนี่ย แล้วฉันมาอยู่ที่ไหนเนี่ย นี่ อันเนี้ยคือโลกโอ๊ตเวิลด์นะ เฮ้ย มือใครอะทุกคน มาเปลี่ยนป้ายนั่นไง พี่ครับ พี่ทางนู้นไม่ใช่ทางนี้ พี่จะไปไหน สวยแล้ว เสียงอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย เบคอน เบคอนถูกดึง ไม่นะเบคอน ตอนนี้เหมือนว่าเบคอนจะถูกดึงไปแล้ว ยินดีต้อนรับ ฉันต้องการให้คุณช่วยฉันหน่อย ใครเนี่ย พวกของเล่นนะของฉันตกลงมา คุณช่วยหาของเล่นพวกนั้น แล้วเอาไปตั้งคืนที่เดิมได้ไหม ขอให้โชคดี โอ้ยจะต้องมาหาอะไรใช่ไหมเบคอน เราไม่อยากจะหาเลย เราจะต้องมีตัวอะไรแน่ๆผมได้ยินเสียงฝีเท้า แอบก่อน โอเค ได้ยินเสียงฝีเท้า โอ้ทุกคนแต่ตอนนี้มันเช้ามากเลย ผมขอเรียกโซนตรงกลางเวทีว่าโซน theater แล้วกันทุกคน เพราะรู้สึกตรงนี้มันเหมือนโรงหนังดีอะ หุย My name J2 ถูกเจอแล้ว เขาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย หาไอของเล่นแล้วก็กลับนั่นไง มันต้องคือ theater จุกรูเฮ้ยอันนี้เป็นอะไรอ่ะ เหมือนว่าตรงนี้น่าจะเป็นทางเดินไปอีกทางหนึ่งนะทุกคน ทุกคนดูกลัวกันหมดเลยอะ ไปนิดนึงแล้วก็กลับมาเข้ารอบ อ๋อนึกว่าเสียง ไอ้เจ้านั่นเดิน เนี่ยไอ้ตัวนี้ใช่ไหมน่าจะเป็นปีศาจนะทุกคนเพราะว่า มันมีแค่ตัวเดียวทุกคน ได้ ตกใจเพื่อนหมดเลย เรามีอาการกลัวแปลกๆ ปิดเสียงอะไรแอบ มันมาทางไหน ทุกคนดูรอยขีดข่วนนี้สิน่าจะเป็นของอีตัวนี้แน่เลย ตัวที่มันร้องเสียงเนี่ย <gasps> ผ่านแล้วยังไม่ได้เจอตัวนั้นเลยอ่ะ ขอบคุณ โอเคฉันจะให้เวลาเธอพักก่อนแล้วไปเจอต่อไป อะไร มือใคร เอ้ย มีตาด้วย ตามันเป็นอย่างนั้นอ่ะ โอ้ย คือ แสดงว่าเราจะต้องไปสามารถไปไม่ได้ใช่ไหม ซีตายแล้วอะทุกคน เราสามารถเข้านอนได้งั้นนอนตกโซฟาเลยละกัน นอนดีกว่าง่วงแล้ว เฮ้ยหลับแล้วเสียงอะไรอะ นี่ เสียงเหมือน กรีนตื่นแล้ว งั้น เขาน่าจะอยู่ที่นี่ ไม่ก็แถวนี้นี่แหละแต่ไม่ต้องกังวลไปเขาจะจับคุณได้อย่างไร เพราะว่าเขาตาบอด เขาจะมองเห็นคุณได้อย่างไร มันก็จริงอะนะเพราะว่าตามาเหลเกินไป เพราะว่านั่นก็จะตาบอด เฮ้ย อันนี้ต้องตามหาถุงอาหาร เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไร ตัวอะไรทุกคนเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียง หวาดเสียว มีคนถูกเจอแล้ว โอ้โห บลู มีคนถูกเจออีกแล้ว เหมือนว่าตรงนี้มันจะโหดมาก ด่านนี้โหดมากทุกคน เฮ้ย อ๋อมีอีกอันนึงนี่นายไม่ได้ใส่เลย มีเสียงบูอะ เฮ้ยทุกคน มันมีสี คือตัวนี้เราเจอไปแล้วใช่ไหมชื่อกรีนแต่อีสองตัวเนี้ย มันคืออะไร หรือว่ามันอาจจะมีไอสองตัวนี้มาหลังๆก็ได้ อีพิงค์กับออเรนจ์ โหแล้วนี่คืออะไรเนี่ยชุมนุมกล่องเหรอ โอ้โหทุกคน ดูเหมือนว่าที่เนี่ยมันจะเป็น สถานที่รกร้างแห่งหนึ่งอะทุกคน อีกสองอัน จะครบแล้ว อุ้ยครบแล้ว อาหารเต็มแล้ว มีอะไรมาซูม <gasps> Orange กดอาหาร โอ้ my god มันคือสไปซ์อะไรมันคือของขวัญ ออเรนจ์มันอยู่ในถ้ำแล้วมันต้องการ อาหารเหรอ โอ้ทุกคน คือเหมือนว่าเราจะต้องผจญภัยไปกับอีตัวบ้าบ้าตัวนั้นนะทุกคนซึ่งไม่อยากผจญภัยเลยซึ่งมันแบบ แต่ละด่านคือมันแบบ โอเค เนี่ยเป็นคืนสุดท้ายแล้วนะ อ๋อฮะ Fix my machine ทำไม ทุกท่อเนี่ยที่มันเปียกขึ้นนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันอะ ตัวนี้เรายังไม่ได้ไปเลยอะทุกคน ยังไม่เคยเจอปีศาจสักตัวเลย อะไรอะจริง เฮ้ยเจอปีศาจแล้ว นั่นไงตัวที่เราบอกเลยตัวนี้ ข้างในข้างใต้มีอะไรอะ เออ ผมว่ามันต้องมีตัวอะไรแน่เลยเพราะมันมีรอยเท้า มีตัวอะไรอยู่ข้างล่าง เหมือนว่าจะมีเขาเรียกตัวนั้นว่า น้องฟ้าแล้วกันน้องฟ้า เฮ้ย เสียงกรีนนี่ ยินไปทุกคน ปี๊ดปี๊ดปี๊ดเมื่อกี้ เฮ้ยอันนี้เป็นทางใหม่อ่ะ ทางนี้ใช่ไหมทางนี้เป็นทางเก่า ทางซากุระ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ หรือว่าเสียงออเรนจ์มา เฮ้ยออเรนจ์มา ดูเหมือนว่าไม่มีใครจะให้อาหารน้องออเรนจ์ แสดงว่าไอ้ตรงเส้นทางนั้นน้องจะมาแน่เลยใช่ไหมไอ้สีส้มๆนั่นน่ะนั่นไง ได้เสียงน้องวิ่งมาแล้ว แอบ น้องวิ่งมายัง โอ้วิ่งไปแล้ว โอเคยังไม่เห็นหน้าตาน้อง ไม่เห็นหน้าตากรีนแล้วก็ออเรนจ์อะไรทุกคน ใครรู้หน้าตากรีนแล้วก็ออเรนจ์บอกผมมาหน่อยนะ คนมันไม่เคยเห็นน่ะ เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยกิน เห็นหน้าตาแล้วใกล้ชิดมาก ใกล้ชิดมากเขาบอกว่ามันตาบอดใช่ไหมผมไปอ่านข้อมูลกับอีตัวนี้มาใช่ปะเขาบอกว่า ไอตัวนี้เราต้อง ห่างไกลมาที่สุด เฮ้ยทุกคนโซนใหม่ ตัวนี้มันแบบเป็นแผนที่แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้า This is when they were ขี้เกียจอ่าน ทุกคนตรงนี้มันเป็นกระจกล้างปาก อะไรอะ Blue First Pen ปี 1991 เฮ้ย อุ้ยผ่านแล้ว โอเค อะไรอะไรอะ อ้าวไฟดับ ซีลิ่งก่อน เปิดไฟฉายให้มันดีมากขึ้น โอ้โหแล้วดูแสงสีเขียว ดูเหมือนว่าเราจะถูกจับมาฉันว่างั้นแหละเนาะ ตู้ผมเขียวหมดเลยอะ โอ้ อีกรอบนึงเหรอ เขาบอกว่าให้เอา ไปหา generator แล้วก็ไม่รู้ หาแบตเตอรี่แล้วก็ นู่นนี่นั่นทำให้ไฟฟ้ามันกลับมา มีแค่5 คนเนี่ยนะ ว่าต้องใช้สมาธิ เอเลี่ยนสีเขียวไม่กลัวอะไรเลยอะ คน น่ากลัวมากเลยอะ ไม่ชอบอะไรที่มันแบบไฟดับเลยอะกลัว jump scare ในนี้เพื่อนดูแล้วไม่มีอะไร โอเรนมา หลบมุม เสียงในนี้ผมรู้แล้ว orange ไปยัง ยังไม่ไปอีก ทั้ง green ทั้ง blue ทั้ง orange อะตอนนี้3ตัวมาหมดแล้ว กดดันมาก ไปยังอะ อีกรีดออกไป มาทำไม ไม่รักก็ไม่ต้องมา เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา กรีนมันยังรำไทยเก๊กอยู่เลย ไปรำห้องนาฏศิลป์นะ ไปยัง มันยังไม่ไปอีก เอ้า ผ่านแล้วอย่างนั้นแหละของดี อะไรอ่ะคือ generator เปิด ไฟเปิดแล้ว ดูเหมือนว่า มันจะ ไม่ไฟดับเลยว่ะ โอเคเขาบอกว่า ขอบคุณที่แก้ไฟฟ้ากลับมา จะได้ของขวัญโดยการ ไปที่ปาร์ตี้ค่ะ โอ้ย ผมว่าต้องมีฉากวิ่งชัวร์ๆเฮ้ย มากดปาร์ตี้ โอ้ยรอบนี้ไม่มีใครตาย ก็กดตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็หยิบตัว แล้วก็ไง ใส่ตัวนี้ได้หมวกบลู พวกเธอได้หมวกอะไรหรอ จะต้องดูอุ้ยเรามีเงิน อ๋อ อะไรอ่ะ มีเค้ก เสียงบลู ผมว่าด่านนี้มันต้องมีวิ่งอ่ะ เพราะว่า น่าจะทำทุกอย่างเสร็จแล้ว แล้วมันใส่หมวกปาร์ตี้ด้วยได้ไหม อะไรอ่ะ ห้ามเหยียบบอลลูน อะไร บอลลูนหล่นลงมา โดนหมวก อ๋อ นี่ก็คือบอกว่าห้ามโดนบอลลูนว่างั้น โอ้ยจะเหยียบทำไม โอ้ มันขึ้นตรงนี้มันไม่ได้หรอ เฮ้ยอะไร ลูกบอลหล่นมาโดนซ้ำ สวยแล้ว เปิดประตู เปิดออกดู เปิดด่วน ไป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  โอ้ย ออกได้ยัง ออกได้แล้ว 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 เอ้ย ออกได้แล้ว เราผ่านแล้วทุกคนนะแฮ คุณเอเลี่ยนล่ะ โอ้ย บลูเดินทับ มุดเข้าไปแล้ว บายบายนะ เจอกันใหม่ ชาติหน้า คุณรอดชีวิต เย้ผ่านแล้ว โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย วันนี้ไม่ไปทัศนศึกษาตลอดไปแล้ว เฮ้ย อะไรอะ เหมือนว่ามันจะหนีไปรอดได้ โอ้ย มันชื่อเลดเหรอ โอ้ย มันน่าจะเป็นเลดอะ โอเค ก็จบไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะ